เอานะครับมาจะมา test ลองเครื่องคูโบต้า 1105 ให้ลูกค้ากัน เดิมๆนะครับ แล้วก็ไม่แกะไม่เปิดสวยๆคอขาวๆน็อตเลื่อมๆทางร้านเราก็จะผ่านน้ำให้ทุกตัวนะครับนี่สบายใจได้ลูกค้าได้ไปใช้งานไปฟังเสียง มันไม่มีไหลครับ เติมน้ำมันเครื่องขึ้นก่อน โอเค อ่ะ ก็สตาร์ท โอ้โหรอบดีมากครับสุดยอด ไม่ลงดันเนี่ยไม่ไอไม่หวมนะดูนะ โอเค ไม่ไอไม่ออกไม่หวมไป ดันด้วยนะ โอ้แรงอัดแรงเหวี่ยงดีครับแจ๋วครับ